กทม
แลนด์สไลด์
สีส้ม ถ้าพูดถึงสีส้มกทมเนี่ยได้สีส้มเกือบจะทุกเขตมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในกทมไหม
ก็ไม่รู้
รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าณวันนี้เลือกตั้งมาเนี่ยกกต.ไม่รับรองสสเลย แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยรอบนี้มันเป็น จะพูดว่าเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้เนาะว่ากรุงเทพเนี่ยมีสสพรรคการเมืองเดียว เข้ามาครองที่นั่งตั้ง33คนจากทั้งหมด33คนคนนึงเนี่ย
เดี๋ยวนะอะไรนะจากอะไรนะ
33
32จาก 33
เมื่อกี้ 33จาก 33
ฉันพูดผิดเหรอใช่33
เข้ามาครองที่นั่งตั้ง33คนจากทั้งหมด33คน นั่นแหละคัดเอาใหม่32จาก 33แต่ว่า
อ่า อ่า
อืม
อีกคนนึงที่ว่าเนี่ยก็เป็นสสจากเพื่อไทย
แต่คำถามก็คือแลนด์สไลด์มันไม่ได้มีแค่ในกทมมันมีหลายจังหวัดที่มันมีแลนด์สไลด์เหมือนกันทำไมวันนี้ถึงต้องพูดกทม
ใช่ นี่ไงนี่วันนี้เราคุยกันในวันที่ครบรอบ1ป
อีืม
ผู้ว่าชัชชาติ
อ่า
คิดว่าก้าวไกลเขาได้สสเยอะๆในกรุงเทพเนี่ยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนยังไง
คนทำงานน่าจะแบบ วัยรุ่นขึ้นหนุ่มขึ้นถ้าเมื่อก่อนก็มีแต่สสแบบแก่ๆนะ
จริงเปล่าไม่จริงว่า
จริง ผมเห็นในทีวีอ่ะผมดูทีวี
เหรอ อาจจะไม่ได้แก่กันที่อายุก็ได้ใช่ไหม
อ่าความคิดวิธีคิดผ่านประสบการณ์มาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อาจจะทำงานดีในพื้นที่ได้รับเลือกต่อเนื่องหลายสมัย
เออ ใช่ แต่ว่ารอบนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าบ้านใหญ่ก็คือหายไปเยอะพอสมควร
ใช่
ก็เคยสัมภาษณ์คุณสิทธาเหมือนกันแดดดี้อ่ะให้คำอธิบายว่าถ้าจะเข้าใจการเมืองไทยก็คือจะมี3อย่าง
อืม
มีทุนเงินต่างๆ
อืม
มีบ้านใหญ่ก็คือแบบคนรู้จักกันมาเนิ่นนาน แล้วก็มีกระแส แต่ว่ารอบนี้กระแสมันมาแรง
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้เห็นว่าบางคนสสที่เป็นแบบสสก้าวไกลสีส้มอย่างเงี้ยไม่รู้จักเลยหน้าใหม่แต่ก็ถูกเลือกเพราะกระแสของพรรคเนี่ยมันมาแรง แล้วสสที่เขายังไม่ได้รับรองที่พี่แนนว่าเนี่ย
อืม
เห็นเขาทำงานกันเยอะมากเลยเนาะ
เหมือนที่ล่าสุดก็มีที่ไปซ่อมสะพาน
อืม
รัชนก
ไอซ์
อย่างเงี้ยถ้าเขาไปซ่อมสะพานเงี้ยอาจารย์ชัชชาติจะต้องมาซ่อมด้วยไหม
อาจารย์ชัชชาติคงจะซ่อมไม่ไหวนะคะ
อ่าฮะก็
<laughs> แต่ว่าจริงๆก็ต้องถามว่าที่คุณไอซ์เขาไปช่วยซ่อมสะพานในเขตบ้านเขาเนี่ยเขาใช้งบประมาณอะไร
อ๋อ
อ
บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบควักกระเป๋าเงินตัวเองมา
ืม
อืม
ซ่อมแต่จริงๆแล้วคุณไอซ์อาจจะทำหน้าที่แค่ประสานให้สำนักงานเขตเนี่ยมาดูหน่อย
อืม
อืม
คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยก็ออกมาบอกหลังจากนั้นว่าโอ้สะพานเนี้ยผมก็เคยซ่อม
อืม
แล้วผู้ว่ากับสสตำแหน่งใครใหญ่กว่ากัน
มันคนละหน้าที่กันใช
เพราะคนละหน้าที่คนละบทบาทกัน
่
อย่างผู้ว่ากทมเนี่ยเขาก็มีอำนาจที่เหมือนกำหนดทิศทางวาระในเชิงของการขับเคลื่อนกทมใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วเขาก็จะมีทีมงานอย่างสภากทมที่ก็เป็นทีมที่คอยตรวจสอบคอยให้คำปรึกษากับผู้ว่า
อืม อืม
อืม
แล้วก็มีเมื่อก่อนจะมีสขก็คือสภาเขตที่เข้าไปดูแลประชาชนในพื้นที่เขตแต่ว่าตอนนี้ยกเลิกไปแล้วพี่แนน
สข อืม ไม่ได้ยกเลิกค่ะแต่ว่าใช่ก็คือยังอยู่ตามพรบกรุงเทพมหานครปี28เพียงแต่ว่าตอนช่วงปี62เนี่ย
อ๋อยังไม่ยกเลิก อืม
ก็มีการชะลอจนกว่าจะปรับกฎหมายเพราะมันก็มีแบบคำแนะนำของสภาปฏิรูปประเทศว่าสขอาจจะดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยไม่มีสข
อื ม อืม
มันก็เลยทำให้ตัวพรรคการเมืองเองหรือชาวบ้านก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยถ้ามีสขมาช่วยทำงานอีกแรงนึงก็จะดีกว่าแล้วก็จะทำให้แบบ
อื ม
ตัวผู้อำนวยการเขตเนี่ยแบบมีคนคอยจับตาด้วยในฐานะที่เป็นคนฝั่งข้าราชการ
อืม แถมถามว่าแล้วสสกับผู้ว่าเนี่ยอันไหนใหญ่กว่ากันน่ะจริงๆแล้วอย่างที่อธิบายว่าบทบาทมันคนละแบบแต่ว่ามีความคาดหวังกันว่าถ้ามีสสเข้ามาทำหน้าที่แบบนี้แล้วเนี่ยน่าจะช่วยผลักดันกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายของกทมใช่ไหมพี่แนนที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันติดล็อกหลายอย่าง
อืม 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 อ่าใช่
อืม
ทำให้ผู้ว่าทำงานไม่ได้ขึ้น
อืม ก็ถ้าพูดถึงเรื่องพรบบริหารราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยน้องพรีเนี่ยเห็นไหมรูปน้องพรีนี่น้องคนนี้คนนี้น้องพรีน้องพรีเขาไปคุยกับอาจารย์พิษ
อืม อืมอืม อืม
พิษพงษ์สวัสดิ์แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณวิโรจน์
อืม
ลักขณาอดิศรเสนอคล้ายกันเลยก็คือต้องแก้พรบนี้
อืม
อาจารย์พิษเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยควรปรับโครงสร้างที่ให้มีตอนนี้มีรองผู้ว่าได้4คน
อืม
ที่ปรึกษาอีกตั้ง9คน
อืม
ซึ่งอาจารย์พิษเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีรองผู้ว่ามากกว่านี้
อืม
ไปกำกับงานแต่ละด้านเลย
อืม
อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่อาจารย์พิษเสนอก็คือนี่แหละต้องเอาสขกลับมา
อืม
อืม
ต้องเอามาช่วยกันทำงาน
แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสขเหมือนเป็นมือเป็นไม้เป็นหัวคะแนนให้พรรคการเมืองหรือเปล่า
ใช่ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือยังไงกันแน่เนาะ
อย่างคุณวิโรจน์เนี่ยเขาก็เหมือนเป็นคนที่อยู่ในสนามกทมรอบที่แล้วด้วยเขาเห็นปัญหาอะไรบ้างคะพี่แนน
อืม ใช่ อันหนึ่งที่เราจะได้ยินตลอดเนาะของพรรคก้าวไกลเองก็จะพูดเรื่องการ เลือกตั้งผู้ว่า
อืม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 
ทุกจังหวัด แต่ส่วนของกทมเองเนี่ยก็คือการเพิ่มอำนาจผู้ว่า
อ่า
ทีเนี้ยเวลาจะแก้พรบเนี่ยมันต้องไปแก้กันในสภาผู้แทนราษฎร และไอ้33คนเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นแลนด์สไลด์ในกรุงเทพที่มีอยู่32
อืม
33คนแต่อย่าลืมว่าพอเป็นพรรคฝ่ายรัฐบาล
อืม
มีเสียงข้างมาก เหล่านี้แหละมันก็อาจจะช่วยทำให้เวลาที่เราจะแก้ตัวพรบกรุงเทพมหานครเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้น
เลยเป็นที่มาว่าคุณวิโรจน์เลยเสนอเรื่องนี้เอาไว้
ใช
แล้วพอก้าวไกลมีนโยบายเรื่องของแบบการกระจายอำนาจการให้เลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศเนี่ย
่ อืม อืม
ทีนี้พอเรายังเห็นปลดล็อกกทมยังไม่ได้เลยเนี่ยการจะเอาเรื่องกระจายอำนาจไปไว้ในจังหวัดต่างๆเนี่ยยิ่งเป็นคำถามเหมือนกันเนอะว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่าเคยไปถามนักรัฐศาสตร์เหมือนกันอย่างอาจารย์ตระกูลเนี่ยก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นโจทย์หินมากๆเลยเลือกผู้ว่าทั่วประเทศแล้วคุณจะมาเปลี่ยนเป็นกระจายอำนาจแบบนี้มันต้องค่อยๆทำไปทีละจังหวัดถ้าทำแบบรวดเดียวทุกจังหวัดเลยอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนทั้งคนงบงานเหมือนแบบ
อืม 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 อืม
หนูทำระบบราชการแบบนี้กันมาเป็นร้อยๆปีราชการส่วนภูมิภาคจะมาเปลี่ยนคลื่นทั้งทีนึงเนี่ยบางจังหวัดมันอาจจะไปได้บางจังหวัดมันอาจจะแบบติดล็อกของมันหรือว่ามันอาจจะไม่มีงบประมาณพอหรือเงี้ยอาจจะล้มไปเลย
อืม อืม
ประเทศไทยมีนายกคนที่30อย่างไร
เอาแบบ deadline ดีกว่า
อืม
วันสุดท้ายที่กกต.จะต้องรับรองผลคือวันที่ 13 กรกฎาคม
อืม
ทีนี้พอหลังจากวันที่ 13 ปุ๊บ
2 เดือน
อีก 15 วันต้องเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกประธานสภา
อืม
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นถึงจะเลือกนายกก็ประมาณสิงหา
อื
ถึงจะรู้ว่าประเทศไทยจะมีนายกคนที่
ม
30 ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือเปล่าค่ะ
อ่าแล้วเรื่องของการผลักดันสสส้มจะไปผลักดันต่อได้ไหมก็ต้องดูหลังสิงหาคม
อืม ใช่
ค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ